Coleman Season Lantern Limited Edition ปัญหาจุกจิกกวนใจเล็กๆ น้อยๆ ปัญหาประจำตัวของรุ่นนี้ก็คือ เวลาใช้งานไปนานๆ ถอดเข้าถอดออกบ่อยๆ รูตาไก่หูหิ้วหลวมครับ เวลาที่ใช้ไปนานๆนะพอมันหลวมเนี่ย ไอเนี้ยมันจะหลุดล็อก มันจะมีล็อกของมันอยู่ แล้วมันจะหลุดล็อก แล้วมันก็จะเข้าไปด้านใน ทะลุเข้าไปด้านใน ถ้ามันหลุดเข้าไปด้านในปุ๊บ มันก็จะไปล็อกด้านในตรงนี้นะฮะ ล็อกหัวไอ้นี่ไว้ เพราะฉะนั้นพอมันล็อกหัวไอ้นี่เสร็จปุ๊บ มันก็จะถอดไม่ได้นะครับ นี่คือปัญหา โจทย์ของเคสนี้ก็คือเปลี่ยนตาไก่หมวก ซึ่งอุปกรณ์ย้ำตาไก่ทั่วไปไม่สามารถใช้งานได้ในกรณีนี้ เพราะรูมันอยู่ในจุดที่เครื่องมือเข้าไม่ถึงแน่นอนครับ เราต้องหาเครื่องมือที่มันสามารถทดแทนกันได้ เคสนี้ผมเลือกใช้ตัวทุบกระจกนิรภัยรถยนต์ อันเล็กๆที่สอดเข้าไปถึงชิ้นงาน แถมยังมีฝั่งเหลี่ยมฝั่งป้านให้เราสามารถเลือกใช้งานได้อย่างสบาย แต่ก่อนอื่นเลยเราต้องมาขยายรูตาไก่ให้มันพอดีกับหูหิ้วซะก่อน เพราะตำแหน่งนี้มันสำคัญ แน่นมากก็ไม่ได้ หลวมมากไปมันก็จะหลุดอีก ลืมบอกไปครับ ข้อควรระวังที่สุดของเคสนี้ก็คือ หมวกตะเกียงเขาเคลือบด้วย enamel ถ้าตอกผิดเหลี่ยมผิดลายผิดองศาโอกาสหมวกกระเทาะมีสูงมากครับ เคสนี้ผมตั้งใจไม่เอาตาไก่เดิมออก เพราะตาไก่ชั้นเดียวถอดเข้าถอดออกไม่นานเดี๋ยวก็กลับมาหลวมอีก จัดเพิ่มเข้าไป 2 ชั้น แน่น ๆ กันไป ใช้กันยาวๆ นั่นแหละฮะ Coleman Season รุ่นนี้เขาไม่มีกระเช้าขึ้นมารับหูหิ้วเหมือน 200A ทั่วไปที่เรารู้จักหูหิ้วถูกฝากลอยๆ เอาไว้แบบนี้เลย เพราะฉะนั้นโอกาสโยกหลวมคลอนก็มีมากกว่า ใครใช้รุ่นนี้อยู่ถ้าจะหิ้วจะถือก็ทนุถนอมเบามือลงนิดนึงครับ ส่วนอาการอื่นๆว่าด้วยเรื่องงาน service งานล้างระบบผมไม่ขอพูดถึงละกัน เพราะเชื่อว่าหลายๆท่านก็คงจะทราบเรื่องของ detail และรายละเอียดของงาน service ของผมอยู่แล้วกราบขอบพระคุณที่ไว้วางใจใช้บริการกราบขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ที่เป็นกำลังใจให้สร้างสรรค์ผลงานต่อไป ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ
วันและคืนที่เวียนหมุนผ่าน ผ่านชีวิตที่ทนมานานเหลือเกิน มันเกินจะทนแล้วใจ ทำอะไรให้เธอทุกอย่าง วาดความหวังด้วยความจริงจัง ยิ่งใหญ่ ไม่เหลืออะไรให้เห็นกันเลย เจ็บใจนักเพราะรักมากไป ไม่เตรียมใจสักบ้าง ไม่ระวังก็เพราะมัวแต่ไว้ใจ เก็บความหวังจริงจังที่ให้ไป ฝังลงในพื้นดิน แล้วลืม มันให้สิ้นไปจากใจเสียคงดี